ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 17 กันยายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ ระวังสุขภาพนะคะ เดินทางไปไหนระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ผ่าตัด มีเกณฑ์ที่จะได้ไปหาหมอนะคะ ระวังอารมณ์นะคะคำพูดและการตัดสินใจหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่ายนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นมีผู้ใหญ่คอยสอดส่อง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครที่จะไปสอบชิงทุนไปสอบราชการมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เลขที่บ้านให้โชคนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่ไม่สบายอยู่นะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ผ่าตัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุและก็สุขภาพนะคะ หลายๆ คนมีโอกาสได้ของขวัญของฝากของมีค่า สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านและเลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีเหลือง สีส้มนะคะ ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 118 นะคะ 1187 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ